เลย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  คอยทำอะไรลุง เอา มาดูครับ เอา ยังไง เลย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 เอาไม่มีดินสักนิดเลยอ่ะ เอามาดูเอาพี่นพ พี่นพทำอะไรเอา ยกดำ <laughs> เอา เอาเข้าไป ไหนดินอยู่ไหน เดี๋ยวไปถามดูหน่อยสิ มีตีท้ายด้วยนะ นี่ ลุงให้ตัวยัง ให้ตัวยัง
มันมายังไง
ไม่รู้ รู้ไหมเนี่ยว่าไม่มีดินอ่ะ โอ้ เดี๋ยวถามดูน้องจอยก่อนมันเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมมารถเปล่าแบบนี้ อ๋อ จอย มันมาทำไมเมื่อกี้ ฮะ
ไม่รู้ เอาก็พี่ชูบีบแต่ให้ใส่ดินใช่ไหมไม่ใส่หนูก็เลยใส่ก่อนไง แล้วนี่นึกว่าใส่แล้วเขาก็มาเลย
ออกมาเลย โอ
น้อง้นกหรือเปล่าค่ะ
ตายเลย แบบนี้ก็มี มาแบบรถเปล่าไม่มีดินเลยครับ ดีนะที่ลุงไม่จิกตัวให้เมื่อกี้เนาะ ลุงไม่ได้บอกป่ะ
รู้ว่ามันมารถเปล่าเนาะ
ลุงไม่ได้บอกป่ะ
มันน่าจะรู้เลยมันดำมันก็น่าจะรู้เนาะเวลาต่อยมามันน่าจะน้ำหนักมันอะไร
โอ้
คนละอย่างกัน
งงเลย ฮะ ดังอะไร เดี๋ยวมาดูฝีมือนิ้งหน่องถอยกันหน่อยครับ เขาได้เหลี่ยมไหม เขาจะเหยียบบังฝุ่นไหม เดี๋ยวรอชมครับ เด็ดเนิบมากเลยครับ ทีมงานนี้ เนิบจริงๆเลย เทไหน เทไหน เหลี่ยมไหน เหลี่ยมไหน อ้าว ดับเสย อ๋อ เอ็งไม่ได้ปิดช็อปบ่ ฮะ ลืมอะไรสองเที่ยวแล้ว เดี๋ยวก็ยกดัมไม่ขึ้นหรอก เดี๋ยวแว่นตามันเสียมยกดัมไม่ขึ้นอ่ะ ลืมปิดช็อป ไอช็อปตัวปั่นเนี่ย ถ้าลืมบ่อยๆนะ ถ้ามันทำงานตลอดอะ แว่นตาตัวแว่นตามันจะสึกหรอครับ แล้วมันจะทำให้ยกดัมไม่ขึ้นนะ มันเป็นข้อเสียเลยนะ จะบอกให้นะครับ เพราะฉะนั้นยกดัมเสร็จ ปิดช็อปเลยครับ อย่าลืมบ่อยนะครับ ถ้าลืมบ่อยบอกเลยว่าเสียตังค์ ซื้อ ปั๊มใหม่ก็โลละ 4-5 พันแล้ว โอ้ ลั่นเลยเราน้อย ใกล้เต็มแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวจะได้วิ่งไปข้างบนแล้ว จะไปตรงไปเอ้ย โอ้ เดินหน้าไปเดินหน้าไป เร่งเร่ เร่ เอาเทตรงไหนนะ อีก อ๋อ มันจะตันทางแล้วเนี่ย ไม่ยอมเข้ามาเทตรงนี้ก่อน
จะล้มไหม
ฮะ นู่นแล้วมันจะไปนู่นแล้ว เทนี่ดีกว่า ตรงมาตรงมา เลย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  อ๋อโอเค และ ฮะ ฮะ
ใครมารถเปล่า
ไอ้นบ เป็นไรมารถเปล่าไม่รู้ มาอย่างดีเลยถอยยกดำเลย
เดินหรือเปล่า
<laughs> เอ๊ะพี่มาให้ตัวไปใครมาวานให้แกเองใช่เหรอ
ให้เราไปเล่มเดียวเลย
ใช่เหรอ
พี่เป็นคนเดินเอามาให้ลุงแกเองเลย
พี่ว่าพี่ฝากไว้กับใครวะรถดำคันหนึ่งอะ
ใช่นนท์ปะ
ไอ้นบหรือเปล่า
ผมว่านี่
บาท ยิ่งสวยอยู่ ครับ นี่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ เดินหน้ามาเดินหน้ามา แอบมานี่หน่อย เดินหน้ามาแอบนี่หน่อย เดินหน้ามา แอบนี่หน่อย ไม่พ้น เดินไปอีก กันชนฝั่งโน้นนะกันชนนะเอ้ยเลย เลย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  เลย โอ้ เดี๋ยวถามดูหน่อยเมื่อกี้ทำไมมารถเปล่า เมื่อกี้ทำไมมารถเปล่า ฮะ เที่ยวเมื่อกี้ รู้ไหม รู้ไหม ไม่รู้ มารถเปล่าไม่มีดินสักนิดเลย และไม่ได้ตั๋วด้วย รู้ไหมว่าไม่ได้ตั๋ว มีตั๋วไหมในรถมีตั๋วไหม เมื่อวานอาไว้ให้ใคร เล่มหนึ่ง อยู่นี่ไหม ฮะ ไป ไม่รู้เลยครับ เออ ไม่ได้ตั๋วก็ไม่ได้ทวงเลยเนาะ โอ้ <laughs> ตายเลย งงเลย
ไม่หนักมันไม่อะไร มันไม่เอะใจ
นั่นแหละ งงเลยครับ ติด เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผม สวัสดีครับ